ไปครับ สถานีต่อไปครับผม โคกหนองนาโมเดล พื้นที่ 3 ไร่ครับ รอบนี้ย้ายไม่ไกลครับผม ขอใช้บริการของทีมงานเสี่ยโดมครับ หจก.พงศกร ย้ายตามหมู่บ้านครับผม รถเทรลเลอร์เข้าไม่ได้เนาะ ก็เลยเอารถใหญ่ เอารถ 10 ล้อเข้ามานี่แทนครับ โอ้ ลมแรงครับผม ช่างเชษฐ์คือเก่าครับผม ลมแรงมากครับ โอ้ ลมครับ ลมแรงมาก โอ้ ฝุ่น อ๋อ ลม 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 โอ้ ลมแรง ไปเจอกันครับผม เอาใส่ไปด้วยกันเลย ติดโซ่ ออกถนนใหญ่ เลี้ยวขวา แล้วก็ไปตาม GPS เลย ไม่จอดกินข้าวไม่ใช่ เสี่ยโดม จอดกินข้าวไหน จอดกินข้าวไหม เรียบร้อยครับผม โดยช่างเชษฐ์บริการ ฮะ ถังเหรอ ไม่น่าปลิวนะ ไปแล้วครับพี่น้อง พบพ้อกันส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ